สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อมในวิชาภาษาไทยชั้นป หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านผันวรรณยุกต์อักษรสูงคำแม่กมค่ะ จุดประสงค์การเรียนเรื่องคำแม่กม ข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำผันวรรณยุกต์อักษรสูงคำแม่กมได้ถูกต้อง ข้อสอง นักเรียนสามารถคัดลายมือได้ถูกต้องสวยงาม คำอักษรสูงจะผันวรรณยุกต์ได้สามเสียง คำนี้อ่านว่าขาม ขาม ข้าม คำว่าขาม เป็นเสียงจัตวา อักษรสูงพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา คำว่าขาม เสียงเอก ข้าม เสียงโท ขาม ขาม ข้าม หาม ห่าม ห้าม สุม สุ่ม ซุ่ม ถอม ถ่อม ท่อม เด็กๆฝึกอ่านสะกดคำตามครูอ้อมนะคะ ห่าม หอ อามอ หาม ไม้เอก ห่าม ข้าม ขอ อามอ ขาม ไม้โท ข้าม ห้าม หอ อามอ หาม ไม้โท ห้าม หุ้ม หอ อุ มอ หุม ไม้โท หุ้ม สุ่ม สอ อุ มอ สุม ไม้เอก สุ่ม เข้ม ขอ เอ มอ เขม ไม้โท เข้ม ซ่อม สอ อ มอ สอม ไม้โท ซ่อม เสี้ยม สอเอียมอเสียมไม้โทเสี้ยม ฝึกอ่านสะกดคำที่มีสองพยางค์ค่ะ ข้ามไป ขออามอขามไม้โท ข้าม ปอไอไป ข้ามไป ห้ามผ่าน หออามอหามไม้โท ห้าม ผอานอผานไม้เอก ผ่าน ห้ามผ่าน สุ่มไก่ สออุมอสุมไม้เอก สุ่ม กอไอไกไม้เอก ไก่ สุ่มไก่ ช้อนส้อม ชออนอชอนไม้โท ช้อน สออมอสอมไม้โท ส้อม ช้อนส้อม ฝึกอ่านสะกดคำจบไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านบ่อยๆจะทำให้เราอ่านเก่งอ่านคล่องค่ะ วันนี้ครูอ้อมต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ